ชมน้ำตกเสร็จก็มุ่งหน้าลงสู่อำเภอแม่สอด มุ่งหน้ากลับจังหวัดตาก และย้อนมาสู่เขื่อนภูมิพล เพราะเป้าหมายคืนนี้เราจะมานอนที่บริเวณเขื่อนภูมิพลนั่นก็คือนอนในแพในเรือล่องเรือชมความสวยงาม ในเขื่อนภูมิพลของคืนนี้ คณะพวกเรามาถึงที่นี่ค่อนข้างจะค่ำนะประมาณห้าโมงกว่าเกือบจะมืดแล้วฉะนั้นจึงเห็นท้องฟ้าสลัวสลัวก็ได้ความสวยงามเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งเดิมอาจจะมาถึงกลางวันหน่อยจะได้ชมวิวของเขื่อนภูมิพล ที่เห็นอยู่นี้กำลังลงไปสู่แพจากสันเขื่อนเดินลงไป พรุ่งนี้เช้าเราถึงจะมาถ่ายภาพเก็บบนสันเขื่อนอีกครั้งหนึ่ง ข้างหน้านู้นแหละเป็นทิศทางที่เราจะต้องล่องเรือเข้าไปไปนอนอยู่ในเกาะวาเลนไทน์ในเขื่อนภูมิพล
วาสนาพี่มันจนจึงต้องจำสู้ทนมองมนอับเฉา เบอร์แม่คุณคนดีเมตตาสักทีนึกว่าสงสารพี่บ้าง ความรักที่มันคงพี่ขอบอกตรงๆว่าไม่มีเงินขอน้องนางเจ้าก็รู้
เบื้องต้นก็จะต้องลงเรือเล็กเพื่อจะไปขึ้นเรือใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะที่จริงก็จอดอยู่ใกล้ๆกันนั่นนะฮะ แต่ก็ลงเรือเล็กไปก่อนกระป๋องกระเป๋าก็มีผู้ขนขึ้นไปให้ ก็มุ่งหน้าสู่เรือเข้าไปสู่เกาะวาเลนไทน์ต่อไป และที่เห็นอยู่นี้ก็คือเรือสำหรับลากจูงแพของเรามุ่งไปสู่จุดหมายปลายทาง เรือลำเล็กๆลำน้อยๆแต่พลังมหาศาลลากแพของเราเข้าไปแพที่เรานั่งไปนั้นจะเป็นแพสองแพต่อกันแพหนึ่งเป็นแพรับประทานอาหารอีกแพหนึ่งจะเป็นที่นอนหรือเป็นโรงแรมบนแพนั่นเองเรียกว่าเรือสำราญเมื่อไปถึงก็บางคนยังไม่ต้องเข้าที่พักร้องเพลงก่อนเพราะคาราโอเกะก็เปิดรออยู่แล้วตื่นเต้นสนุกสนานชื่นชอบกับบรรยากาศเหลือเกิน บริเวณที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณที่รับประทานอาหารร้องรำทำเพลงเป็นพื้นที่แพอีกแพหนึ่งต่างหาก นั่งรับประทานอาหารอย่างสบายๆก็มีพรรคพวกร้องเพลงให้เราฟัง ส่วนเรือที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเรือที่เป็นเรือนนอนนะเรียกว่าเป็นรีสอร์ทของเรา มีกาบเรือซ้ายขวาสองข้างเดินส่วนข้างในจะเป็นประตูแต่ละห้องห้อง ภายในห้องนั้นกับมีเตียงนอนมีห้องน้ำอยู่ในตัวเบ็ดเสร็จเป็นเรือพ่วงต่อกันกับเรือที่รับประทานอาหารเมื่อกี้นี้
ว่าพิเศษน้องใหม่ในกลุ่มทัวร์ของ มาย พี เค นะครับ อ่า อ้าว เป็นรีซี่หนึ่งกลุ่มนะครับ ขอเชิญตัวแทนท่านพันโทคำยงครับ มารับ
อ๋อตำบักหุ่งมันจะแสบเนาะ หยวกคก เสียงตำทีๆจนทุ่งสะเทือน
เวลาหนึ่งทุ่มคือเวลารับประทานอาหารของพวกเราและเวลาบันเทิง
โอ้ยกลิ่นมันเข้ามาในนี้เลยนะเนี่ยกลิ่นเข้ามาในกล้อง
บอกว่าที่นี่ให้เวลาเราถึง ห้าทุ่ม ว่าแล้วก็ร้องรำทำเพลง
จ้า
รับประทานอาหารกันอย่างสนุกสนานอาหารมื้อนี้
อาหารเย็นมื้อนี้อุดมสมบูรณ์นะบนแพ
ต่อไปก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุขอิ่มน้ำสำราญและบันเทิงสำเริงใจในค่ำคืนนี้
อันนี้ต้มเลยนะฮะแกงเลยนะครับ ใส่หมู
บนแพ
และนี่คือน้ำพริกหลนเหรอ
บนแพสำราญว่าฉะนั้นฮะ
น้ำพริกอ่อง
มาจอดทอดสมอเทียบอยู่ที่เกาะวาเลนไทน์ที่จริงเราไม่ได้ขึ้นเกาะนะมาจอดเทียบเคียงแล้วก็นอนอยู่ในเรือนี่เอง
อ่าแล้วนี่ก็ผัก อ่าผัดผักแครอท และไอ้โน่นก็เป็น อ่าทอดขาไก่มาดูเลย ทานเยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> เอาแล้วโอเค ห้อย
นี้ ส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างๆหมอลำนั้นที่ทำท่าประนมมือนั้นไม่ใช่มาไหว้หมอลำนะครับนั่นคือมาแสดงเป็นหมอแคนที่จริงหมอแคนมันต้องโยกเอวโยกคอหน่อยอันนี้มาประนมมืออยู่พวกพักพวกแซวเอ้ยไปไหว้หมอลำทำไม
ไปหวมแล
ก็เช่นเดิมวิทยากร ของเราที่ไปกับเรามีความสามารถด้านออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ ฉะนั้นท่านก็พาเราออกกำลังกายโดยใช้นิ้วหมุนไปหมุนมาตามที่ปรากฏพวกเราก็ได้ออกกำลังกายสนุกสนานกันนะก่อนที่จะรับประทานอาหารและอื่นๆ โปรดพิจารณาชมเอาเอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอวคนนี้บ่มี
ไม่เอา ต่อไป เราใช้มือ กันเหมือนกัน
เหมือนกันทุกนิ้ว ชี้ใส่ก่อน
เอานิ้วโป้ใส่แล้วก็นิ้วชี้ใส่ทำเหมือนกัน
ไปเรื่อย
ทีนี้นะคะ
ตัวไหนเสร็จก็ค้ำกันหมดเหรอคะ
ค่ะ อย่าให้หลุด แสดงว่าเราทำได้เนาะ
ลอยมา
ได้เราบอกว่า แล้วก็
จีบจีบจีบ
จำไม่ได้นะ
จีบจีบจีบ กำกำกำหยิกหยิกหยิกแบ แบ แบอีกแบแบแบ หยิกหยิกหยิก กำกำกำ จีบจีบจีบ จีบจีบจีบ
กำกำกำ
เร็วขึ้น
หยิกหยิกแล้วก็แบ เอ้าแบ เอ้า
แบหยิก
เราจะเอาตรงไหนก็ได้